จริงๆเราเป็นการรวมตัวระหว่างผู้บริหารระดับสูงขององค์กรที่เคยเป็นผู้บริหารและเขาทำงานกับองค์กรนานาชาติมาก่อน ไม่ว่าจะเป็น General Manager ในฝั่งของการตลาด ผู้จัดการโรงงานในฝั่งของการผลิต การดูแลบริหารจัดการในแผนกต่างๆ ผู้จัดการฝั่งคลังสินค้า จัดซื้อฝั่งบัญชี ฝั่งการเงิน หรือแม้กระทั่งผู้จัดการฝ่ายขาย ก็เป็นการรวมตัวระหว่างทีมผู้บริหารนะครับรวมกันเป็น Top Speech และตอนนี้เราเป็นองค์กรที่มีความยืดหยุ่น เราสามารถช่วยยกระดับขององค์กรของลูกค้าได้ครอบคลุมในทุกมิติของธุรกิจเลยนะครับปัญหาของลูกค้าส่วนใหญ่จะแบ่งออกเป็น 2 แบบนะครับแบบที่ 1 หลักๆเลยแล้วกัน 8 ใน 10 คนเนี่ยก็คือเรื่องของการจัดการเรื่องคน การจัดการเรื่องทีมงาน ลูกค้าที่เข้ามาหาเราโดยปกติก็จะมีพนักงานlet's say ว่าสัก 10 คน 20 คน หรือแม้กระทั่ง100ถึง200 คน พอมีคนเข้ามาปัญหาก็จะเกิดเยอะ ไม่ว่าจะเป็นการจัดการเรื่องงานฝ่ายบุคคล การมีปัญหาเรื่อง turnover สูง รับคนเข้ามาจัดการไม่ได้ จ่ายงานไม่เป็นนะครับติดตามผลงานไม่ได้ และสำคัญที่สุดครับ มันจะวิ่งเข้ามาที่ข้อ 2 ครับ พอมีคนมันก็จะมีเรื่องของค่าใช้จ่าย และค่าใช้จ่าย ผมถามคำถามเดียวครับ จ่ายค่าแรงเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ของยอดขายครับหรือเราเรียกมันว่า cost of labor นะครับ COL ตัวนี้แหละครับที่เป็นตัวหนึ่งที่ฉุดรั้งไม่ให้องค์กรเติบโต ถ้าเราไม่รู้ว่าเปอร์เซ็นต์ที่ควรจะมีสำหรับองค์กรของลูกค้าท่านนั้นเนี่ยเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ในการจัดการเรื่องคน อย่าลืมนะครับ ค่าใช้จ่ายมันมีหลายภาค ในภาคของการตลาด ในภาคของการขายในการซื้อมาขายไปซื้อของมาสต็อกสินค้า และเรื่องคนเรื่องการจัดการเรื่องของการบริหารทั่วไป เปอร์เซ็นต์พวกนี้ถ้าเรามองไม่เห็น มันจะทำให้องค์กรเติบโตไม่ได้ครับ เพราะหลาย ๆ องค์กรครับผมเจอร้อยล้านพันล้านหลายองค์กรเลยครับ แต่เชื่อไหมครับว่าค่าใช้จ่ายมันวิ่งแซงหน้ายอดขาย นั่นคือส่วนหนึ่งที่ทำให้ลูกค้าได้เห็นว่าอ๋อเขาบริหารอย่างนี้เขาดูอย่างนี้นี่ และสำคัญที่สุดพอเราเห็นภาพนั้น ลูกค้าสามารถหยิบเอาในแต่ละ cost of ต่างๆ เช่น COL cost of labor ผู้จัดการฝ่ายบุคคลควรจะไปตั้งเป็น KPI ใช่ไหมครับ COP cost of purchasing ก็เป็นผู้จัดการฝ่ายจัดซื้อควรจะเอาไปตั้งเป็น KPI ใช่ไหมครับ หรือ COM cost of marketing ผู้จัดการฝ่ายการตลาดควรจะมีงบประมาณในการบริหาร และต้องวางรูปแบบของการบริหารว่าจะดึงงบประมาณเอาไปใช้จ่ายในด้านไหนบ้างไม่ว่าจะเป็นออฟไลน์หรือออนไลน์ มันจะทำให้การจ่ายงานในฝั่งของ KPI หรือการบริหารงานมีคุณภาพมากยิ่งขึ้น และส่วนที่เป็นเจ้าของควรจะต้องทำอะไรครับ ก็บริหารมอนิเตอร์และไปยกระดับเอาเวลาที่เหลือเนี่ยไปยกระดับให้องค์กรเติบโตในมิติของยอดขาย หรือการหา new business นะฮะหรือโอกาสใหม่ๆ เข้ามาทำให้องค์กรเราเติบโตได้ วันแรกเราจะเข้าไปขอตรวจนะครับ เราเรียกมันว่าการ audit หรือการ check up ครับในสุขภาพของธุรกิจก่อนนะครับ เริ่มต้นก็คือมีทีม 3 ท่านนะครับ รวมผมก็จะเป็น 4 นะครับ ไปทั้งหมด 4 ท่านไปเพื่ออะไรไปตรวจสอบในมิติต่างๆ ผมมีframework ที่เราเรียกว่า 9 ศาสตรา 9 ศาสตราก็เป็นเครื่องมือ 9 อย่างครับ ว่าองค์ประกอบของธุรกิจเนี่ยควรจะมี 9 อย่างนี้แหละนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการวางแผน การวางเป้าหมาย เรื่องของการวางโครงสร้างการบริหารการจัดการบุคคล การติดตามประสานงาน การมอบหมายอำนาจ หรืองบประมาณ และเรื่องของพวกเกี่ยวกับการจัดการเรื่องคลังสินค้า สุดท้ายเป็นหลักปรัชญาขององค์กรครับ เรื่องของ culture หรือ core value 9 อย่างเนี้ยเราไปตรวจก่อน พอไปตรวจเสร็จก็เหมือนคุณหมอครับที่ไปตรวจคนไข้ ก่อนที่จะรักษาเนี่ยต้องดูก่อนว่าอาการไหนหนักสุด ก็คงหนีไม่พ้นเรื่องของการวางงบประมาณ เรื่องค่าใช้จ่าย และเรื่องของมิติของการจัดการเรื่องคน พอเราเห็นภาพเราก็จะ report ออกมาครับเป็นตัวเลขครับเทียบจาก 100% เลยว่าสุขภาพขององค์กรของลูกค้า มีเรื่องไหนที่ต่ำมีเรื่องไหนที่สูง พอเราชี้เป้าให้เห็นว่านี่คือการตรวจสอบการ audit แล้วนะ พอลูกค้าเห็น ผมก็จะถามลูกค้าครับว่า สนใจที่จะวางระบบต่อไหม จะซ่อมไหมจะรักษาไหม แล้วลูกค้าก็มีสิทธิ์ที่จะ custom หรือวางแผนร่วมกับเราว่า ถ้างบประมาณเยอะวางทั้งปีเลยนะครับ ถ้างบประมาณมีอย่างจำกัดใส่เป็น 4 เดือน ภาค 4 เดือนเราทำอะไรบ้างเป็นระยะเป็นระยะไปนะครับ แต่ว่าถ้าลูกค้ามีงบอย่างจำกัด แล้วมองว่าไอ้เรื่องอะไรที่ อยากจะซ่อมที่สุด ก็แบ่งมาเป็นเรื่องๆ เช่น leadership อยากจะให้ไปสอนเรื่องการจัดการเรื่องความเป็นหัวหน้า การบริหารจัดการแบบที่ผู้บังคับบัญชาควรจะทำหรือการจัดการเรื่องฝ่ายคลังสินค้า เราจะลงไปจับมือทำเราไปลงไปทำให้ดูนะครับ บางอย่างเราก็ต้องสอนพนักงาน หรือบางแผนกไม่มีคนใช่ไหม เรามีผู้จัดการฝ่ายบุคคลอยู่ 3 ท่านครับ ที่จะมีทั้งความสามารถในการ recruit หรือการหาคนมาให้ สัมภาษณ์ให้ด้วย คัดเลือกให้ด้วย ร่วมประเมินผลงานด้วย ตรงนี้แหละครับที่จะทำให้ลูกค้าได้เห็นรูปแบบของการบริหารอย่างที่องค์กรชั้นนำเขาทำกัน เขาทำแบบไหน นี่คือประโยชน์ที่ลูกค้าจะเห็น แล้วก็มีบางส่วนที่สามารถวางใจ สามารถที่จะปล่อยมือให้กับผู้บริหารรุ่นถัดไป หรือแม้แต่เป็นผู้บริหารมืออาชีพที่recruit มาที่รับเข้ามาเนี่ยเขาบริหารต่อได้ แล้วเวลาที่เหลือเอาไปทำอะไรครับ เวลาที่เหลือก็เอาไปสร้างครอบครัว สร้างความสัมพันธ์ หรือมองหาโอกาสของธุรกิจใหม่ๆ เอามาต่อยอดเอามาต่อเติม แล้วก็เตรียมการเติบโตในอนาคต ถ้าเรามองธุรกิจตัวเอง ถ้าธุรกิจตัวเองเนี่ยเป็นแบบพ่อค้าออนไลน์แม่ค้าออนไลน์ เรามีความสุขดีอยู่แล้วกับการที่จะซื้อมาขายไปนะครับ แล้วก็ไม่ได้ต้องการให้องค์กรเติบโตในเชิงของความเป็นบริษัทไอ้นี้ก็อยากจะ หยิบเอาบางเนื้อหาครับ อย่างเช่นพวกงบประมาณต่างๆ เรื่องของ budget นะครับ สามารถเอาไปปรับใช้ได้ในบาง pot เนาะ ของเรามันก้าวศาสตรามันมีความเป็นองค์กรนะครับ ลูกค้าที่เป็นธุรกิจเล็กๆ ก็สามารถหยิบเอาบางเสาบางจิ๊กซอว์เอาไปทำได้นะครับ แต่ถ้าเป็นองค์กรที่มีคน 10 20 30 หรือ100หรือเป็นพันคนเนี่ย ยังไงก็ต้องแนะนำว่าใช้ก้าวศาสตราไปประกอบร่างครับ เพราะก้าวศาสตราเป็นเปรียบเสมือนกับจิ๊กซอว์แต่ละชิ้นส่วนครับ พอเราทำจิ๊กที่ 1 ที่ 2 ที่ 3 แล้วก็มา connect the dot มาต่อเป็นภาพใหญ่ งานบริหารจัดการองค์กรมันคือการต่อเป็นภาพใหญ่ครับ แล้วติดตามดูแล ควบคุม บริหารจัดการยังไงให้ องค์กรเกิดประสิทธิภาพสูงสุด run ได้ด้วยตัวเองได้นะครับ แล้วปล่อยให้องค์กรนั้นเดินต่อไป โดยที่เราเป็นผู้บริหารระดับสูงจริง ๆนะครับ เราเอาเวลาตรงนั้นไปทำอย่างอื่นต่อ นั่นคือสิ่งที่อยากจะแชร์ว่า ต้องทำนะครับ